มาแล้วนะคะ หลังจากรอมา สามชั่วโมงพุ่นละ นี่ค่ะเทตรงนี้ เมื่อเช้านี้มาเทแล้ว ป้าดพ่อใหญ่ คืออยู่มองเก้า สงสัยมดนี้แหละบักสามทุ่มหมดละเนาะมันนี้ อันนี้พ่อใหญ่สิงห์นะคะสังจำเป็น ช่างจำเป็น <laughs> ที่วัดนะคะ พระอาจารย์จะเทไว้ เป็นสถานที่ เชื่อมเหล็ก ทำหลังคาวัด เราเราไม่ทำงานนะคะ เรามาทำคลิป เรามาทำคลิป อันนี้ที่วัดกกอกอยู่วัดกกอกค่ะ นี่ค่ะ สังจำเป็นนะคะสังสิง โอ้มีแต่มืออื่นเจ้าก็ไม่อยู่อีเนาะเฮ้ยเฮาเราได้ขายมือเลอมันเฮาอุกอุกอ่าง นี่มาแล้ว เทแล้วนะคะบัดนี้ ผู้ชายเยอะอยู่ อันนี้ผู้ใหญ่นะคะ แม่แหลมไม่ได้เอาอุปกรณ์ ตรงนี้จะเป็นสถานที่เชื่อมเหล็กที่อยู่ด้านหลังนะคะ เหล็กโครงหลังคา หลังคาศาลานี่แหละค่ะ ที่กฐินมาทอดเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกา จุดประสงค์ของเจ้าภาพกฐินก็คือเปลี่ยนหลังคาศาลานั่นนะคะ ศาลาด้านหน้านี่แหละ เหล็กอะไรต่างๆนี่พระอาจารย์สั่งมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เลยจะทำเทเป็นสถานที่ เชื่อมเหล็ก ทำโครงหลังคา คือจะทำแบบ ทำสำเร็จแล้ว ค่อยยกขึ้นนะคะ ฟังจากพระอาจารย์ พูดก็เลยจำเป็นต้องเทตรงนี้ เป็นสถานที่ เชื่อมเหล็กออกอะไรนะ ออกเหล็ก มารอนานมากสามชั่วโมง ด้านนี้กองเชียร์ อันนั้นพ่อใหญ่สิงห์ค่ะช่างจำเป็น สามทุ่มพุ่นละค่ะเบิ่งทรง นี่นะคะ ทำบุญ อีกแล้วนะคะวันนี้ แต่แม่แหลมไม่ได้ทำอะไรนะคะบอกไว้ก่อน ไม่ได้เอารองเท้าบูทไม่ได้เตรียมอะไรมา มาทำ ลงมาดูนะมาทำน้ำ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอทำคลิป นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสาธุสาธุสาธุสวัสดีค่ะมาทำบุญค่ะ